สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวเช่นเคยนะครับงานแปลงรถนะครับผมตัวนี้ Fortuner MC นะครับ 2021 ใหม่มาในสีดำนะครับ แปลงเป็น ตัว Legender นะครับผมตัวนี้ใช้ไฟเดิมทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับผม ตัวไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ไฟท้ายไฟตัดหมอกนะฮะใช้เป็นของเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมในส่วนที่แปลงนะครับจะเป็นกันชนด้านหน้านะครับผมกันชนด้านหลังพร้อมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าตัดหมอกนะฮะช่องลมนะฮะแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ พร้อมกับตัวคิ้วไฟหน้านะครับผมแล้วก็โลโก้ เรดาร์ตัวนี้เพิ่มเติมจากชุด แปลงของเรานะครับผม สิ่งที่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหัวเซ็นเซอร์เสมือนจริงแบบนี้นะฮะที่มาในตัว Legender นะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยทีเดียวนะครับผม ก็จะหล่อๆกันเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวชุดแปลงหน้านะครับ Fortuner Legender ของเราในไฟเดิมของตัว Fortuner MC นะครับผมสำหรับท่านใดขับ Fortuner ตั้งแต่ปี 15 ขึ้นมานะฮะอยากจะแปลงและชื่นชอบในไฟหน้าของตัว Fortuner MC ก็สามารถที่จะเลือกสรรเป็นแปลงหน้า Legender ไฟหน้า MC แบบนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะหล่อๆในอีกสไตล์หนึ่งนะครับผม ไปดูด้านหลังกันนะครับผม ตัวที่เราให้นะฮะจะเป็น part อะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะพร้อมกับงานสีที่โรงงานนะครับผมตัวนี้นะครับ ด้านหลังเองนะฮะก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะครับผม Legender นะฮะดูสีใกล้ๆนะฮะตัวนี้เป็นสีดำ218นะครับผมสังเกตง่ายๆสีโรงงานนะจะมีตรงนี้อยู่นะครับผม แล้วก็ตัวพลาสติกตกแต่งกันชนท้ายรูปตัว L นะครับผม แล้วก็ลิ้นล่างนะครับเป็นสีดำเงานะครับผม ตัวไฟยังเป็นไฟเดิมของตัว Fortuner MC นะฮะไฟเลี้ยวจะเป็นแบบกระพริบนะครับผมถ้าเป็น Fortuner Legender จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผม นี่นะครับท่านใดสนใจที่จะแปลงหน้าหล่อๆแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะฮะเข้ามาพูดคุยที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ